在光。

thank mm -hmm. you 安全感，猜测。 ื่อว่าเปิดใจไม่เปิดตัวไปฟังกันได้ค่ะจริงๆใครจะรู้ขึ้นมาเต้นก็ได้นะไม่ว่า So. Mm -hmm. น้องๆด้วยนะครทั้งหมดแปแต่เพลงนะฮะก,กับเรื่องชุดัโปรเจกนะครับผม 你一个人，一个人。